กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ทำความดีไว้เถิดประเสริฐนัก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ผล ทำความดีได้ดีแน่แท้ทุกคน ไม่ต้องกลัวไม่ได้ผลของความดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีนั้น เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ การที่ประเทศชาติจะพัฒนาไปได้นั้น สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือ การเป็นคนมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี เป็นการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง สุจริตธรรมหรือความซื่อสัตย์สุจริต หมายถึง ความประพฤติดี ความประพฤติชอบ ความประพฤติซื่อตรงต่อหน้าที่ อันเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำเตือน ให้พุทธศาสนิกชนได้ตระหนักรู้ว่า การดำรงตนอยู่ในครรลองคลองธรรมของสุจริตธรรมนั้น ธรรมะจะรักษาคนที่คิด พูด และทำอย่างซื่อสัตย์สุจริต ให้มีความสุขตลอดเวลาในการดำเนินชีวิต ซึ่งควรยึดหลักสุจริตธรรม สามประการดังนี้ หนึ่ง ประพฤติชอบด้วยกาย เรียกว่ากายสุจริต อันได้แก่ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ และเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สอง ประพฤติชอบด้วยวาจา เรียกว่าวจีสุจริต อันได้แก่ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ และเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สาม ประพฤติชอบด้วยใจ เรียกว่ามโนสุจริต อันได้แก่ ไม่โลภมากอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น และไม่เห็นผิดจากครรลองคลองธรรม สุจริตธรรม อำนวยผลที่ดีคือความสุข ทุจริตธรรม อำนวยผลที่ชั่วคือความทุกข์ หว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่งต่อทุกๆสังคม ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ในระดับใดก็ตาม เราควรประพฤติและปฏิบัติ เพราะหากคนในสังคมขาดคุณธรรมข้อนี้เมื่อใด สังคมก็จะวุ่นวาย ไม่สงบสุข คนจะเอารัดเอาเปรียบและเห็นแก่ตัวมากขึ้น ดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า สัจจังหะเว สาธุตังราสานัง ความซื่อสัตย์นั้นแลดีกว่ารถทั้งหลาย เราจึงควรซื่อสัตย์ต่อตนเอง ครอบครัว หน้าที่การงาน มิตร และประเทศชาติ การยึดมั่นหลักสุจริตธรรม จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิต ตามหลักมงคลชีวิตข้อที่ หก การตั้งตนชอบ ข้อที่ สิบแปด การทำงานไม่มีโทษ และข้อที่ สามสิบเจ็ด การมีจิตปราศจากกิเลส และการยึดมั่นดังกล่าว จะก่อให้เกิดความสุขในทุกเวลาที่ประพฤติและปฏิบัติ สุจริตธรรมจะทำให้สังคมและประเทศชาติ มีความมั่นคง ยั่งยืน และสงบสุขต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ